เจ็ดสาเหตุอันตรายที่เกิดจากหัวใจเต้นเร็วค่ะ การที่หัวใจเต้นเร็วหรือชีพจรเราเต้นมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ จะมีผลทำให้เราเกิดอาการใจสั่นเหนื่อย อ่อนเพลีย เวียนหัวหน้ามืดเป็นลมหมดสติและอาจจะถึงกับเสียชีวิตได้ค่ะ มาดูสาเหตุกันนะคะว่าเกิดจากอะไรได้บ้างค่ะ หนึ่ง ค่ะ เกิดจากการดื่มคาเฟอีนมากเกินไปจากชา กาแฟ น้ำอัดลมหรือแม้แต่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ สอง อยู่ในภาวะเครียด กดดัน ตื่นเต้น วิตกกังวลค่ะ ก็จะทำให้ชีพจรหรือหัวใจเราเต้นเร็วได้นะคะ และอาการเหล่านี้จะหายไปเมื่อเราเลิกกังวล สาม นะคะ คือการที่เราขาดน้ำมากๆ อาจจะเกิดจากการที่เราท้องเสียอย่างรุนแรงนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราขาดแร่ธาตุที่สำคัญ เช่น โพแทสเซียม แมกนีเซียมค่ะ ก็จะมีผลทำให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้น และ สี่ ค่ะ ภาวะโลหิตจางนะคะ เมื่อโลหิตจางจะทำให้การทำงานของหัวใจทำงานหนักมากขึ้น การเต้นของหัวใจก็จะเร็วมากขึ้นค่ะ ห้า ค่ะ การที่เราดื่มเหล้าสูบบุหรี่สารเสพติดที่อยู่ในสิ่งเหล่านี้ก็จะไปทำให้การทำงานของหัวใจผิดปกติได้ค่ะ ข้อ หก ค่ะ เป็นความผิดปกติของหัวใจเอง เช่นกล้ามเนื้อหัวใจหรือลิ้นหัวใจค่ะ ก็จะมีผลให้การทำงานของหัวใจผิดปกติ และทำให้การเต้นของหัวใจเร็วขึ้นค่ะ สำหรับข้อ เจ็ด ค่ะ คือการออกกำลังกายที่มากเกินไปหรือหักโหมเกินไปค่ะ ก็จะทำให้หัวใจทำงานหนักมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการหัวใจเต้นเร็วมากติดต่อกันเป็นเวลานาน แสดงว่าเกิดอาการผิดปกติแล้วควรไปพบคุณหมอเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม และทำการรักษาค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ